สำหรับชิ้นนี้ผมตั้งชื่อว่าสายธารแห่งชีวิต ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่เก่ามากนะฮะตั้งแต่สมัย จบใหม่ๆทำทีสี สมัยก่อนบ้านผมตอนเด็กๆอยู่ริมน้ำ ช่วง 30 ปีก่อนเนี่ยมันจะมีเรือเอี้ยมจุนเยอะแยะเลย จะสังเกตนะเห็นรูปทรงเป็นรูปเรือ แต่ผมไม่ได้ปั้นเรือหรอกผมแค่เอารูปทรงมันมา แล้วก็เรือเอี้ยมจุนเนี่ย มันจะมีตาอยู่บริเวณหัวเรือ แต่ผมไม่ได้ปั้นอย่างนั้น ผมย้ายตาของมันเนี่ยมาไว้ตรงกลางรูปเลย มันจะสื่อถึงเรื่องการ เป็นเรือแห่งชีวิตอะเรือที่มองเห็นสัจธรรมของชีวิตนะส่วนเก๋งเนี่ยผมมาเพิ่มมาภายหลัง จะเป็นรูปเหมือนชีวิตคนที่มันล่องไปตามสายน้ำเนี่ยเวียนว่ายตายเกิด ส่วนอันนี้จะเห็นเป็นดวงตาพระนะฮะ อันนี้จะเป็นโกศ คือในที่สุดแล้วเราต้องเข้าไปอยู่ในโกศเนี่ยทุกคนเลย ส่วน อันนี้ก็เป็นชายหญิงที่เวียนว่ายอยู่ในสายธาร แห่งชีวิตนั่นเอง